น่ารักมากรู้จักคุณตาบ้างไหม
อ้าว
วิ่งเล่นอยู่กลางพงไผ่
จ้า
อยู่น่า มาบ้างไหมวิ่งเล่นอยู่กลางพงไผ่
ใช้ไมค์มาที่แม่จ๋าเลยค่ะลูก
อยู่น่ารัก
จ้า
รู้จักกันมาบ้างไหม
จ้าจ้า
วิ่งเล่นอยู่กลางพงไผ่
ใครจะจอง
สำหรับการแสดงนะ ถ้าเราจะใช้ไม้นะครับมามารับไม้ได้ที่
ใช้ไม้ให้มารับมา
ไม้แล้วเราเปิดไว้เรียบร้อยแล้วนะครับนะไม่ต้องไปปิดไม่ต้องขยับไปเลยนะครับแล้วเราคืนก็เอามันคืนดีๆไม่ต้องโยนมาเพราะมันเป็นไม้เราอยู่แล้ว
จ้ะ ไม่ต้องโยนใช่แล้วค่ะจับเวลา
เร็ว
เออจบซะละ
ตัวข้ามีนามว่าพระปิ่นทอง
ยังเหรออ่ะ
ส่วนอีนี่น้องชายข้ามีนามว่าพระปิ่นเงิน
สวัสดีค่ะ
ว้าวเสียงมาเสียงมา หันหน้ามาทางนี้
ท่านพี่ยังไม่มีเมียสักทีล่ะ
หันหน้ามาทางประธา
อย่าว่าแต่พี่เลยน้องยังไม่มี
น
ทำไมจะไม่มีล่ะนี่ไงเมียเนาะ
ว้ายตายแล้ว
แล้วพี่จะหาเมียได้จากที่ไหนล่ะน้อง
ท่านพี่ก็เอาว่าวของท่านพี่โยนเข้าไปในเมืองสิถ้าใครเก็บได้ท่านพี่ก็จับทำเมียเลย
แล้วถ้าหมาเก็บได้ล่ะ
ก็จับทำเมียสิ
มาดีมาดีมาดีแก้วหน้ามา
หมาที่ไหนจับว่าวได้ล่ะท่านพี่
เออ นั่นน่ะสิ
ฮะ อะไร อ๋อ แสดงตาม อ๋อขณะนี้พระปิ่นทองกำลังกระยั่วกระเดี้ยกระดอกกระเดกไปเพื่อที่จะเอาว่าวในที่ทำอะไรก็ไม่รู้ กำกับการแสดงโดยท่านผู้อำนวยการก๊อฟคนหล่อถึงว่าวันๆไม่ทำอะไรอะเล่นว่าวแม่งอย่างเดียวน่ะ แก้วหน้าม้าของโรงเรียนบ้านสุวรรณภูมิจะเป็นเช่นไรขอให้ทุกคนจับตาดู เรื่องราวจะมีข้อคิดคติเตือนใจอย่างไรนั้นพระปิ่นทองตัวเอกออกแล้วจ้า
สวัสดีค่ะชื่อแก้วหน้าม้าค่ะ
ว้าวโอ้โห โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้ไม่ต้องใช้ stand-in เลยเหรอลูกเหรอ เสียงดังบักเลยนะลูกนะ โอ้ ต่อ
ดีค่ะ หม่อมฉันนั้นมีชื่อว่าแก้วหน้าหมาค่ะ อ๋อค่ะ ทุกคนว่าหนูสวยไหมคะ มากค่ะ กรรมการว่าหนูสวยไหมคะ ค่ะคุณค่ะ อุ๊ยมีใครมาทำว่าวตกไว้ตรงนี้เนี่ย เดี๋ยวน้องเก็บเอง เดี๋ยวกูเก็บเอง เอาสวยนี้เนาะ เรามาชักกันเถอะ
เจอว่าวยัง เจอยังไม่เจออ๋อเจอว่าวแล้ว ดีใจหรือเสียใจ ดีใจดีใจ
เฮ้ยนั่นใช่ว่าวของท่านพี่หรือเปล่านะ
อ๋อที่อ๋อที่โบกนั่นคือว่าวเหรอคะ
ใช่ค่ะพี่
ทำไมดิฉันมองเห็นเหมือนคีโต้เนาะ ว่าวเหรอลูก เหตุการณ์จะเป็นเช่นไรจับตาดูนะครับผม
น้องจ้าน้องจ้า
ขา
โอ้โห
ทำไมหน้าตามันกระดับประดับขนาดนี้
มึงหล่อตายแน่ หล่อจริงนะพี่แก้วถ้าพี่ไม่เอาน้องค่ะ เดี๋ยว
ฉันขอคุยก่อน
น่ารัก น่ารัก
ท่านพี่บอกแล้วนะ ว่าใครจับว่าวของท่านพี่ได้ท่านพี่จะจับทางเมีย ฮะทางเมีย ได้สิ ของขายมานานแล้วว่า
ลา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 
น้องอยากให้พี่เป็นผัว
นักเรียนไม่เท่าไหร่อะคุณครูคนนั้นต้องเป็นคนสอนแน่นอนเลยนะคะน่ะกรี๊ดสุดฤทธิ์สุดเดชเลยทีเดียว ถูกใจเขาล่ะ ถูกใจเขาล่ะ
มามามาให้พี่มาให้แก้วก่อนสิคะ
อ๋อตกลงไอ้ผมแดงนี่คือแก้วหน้าม้า อ๋อ โอ้โห เหตุการณ์จะเป็นเช่นไร ใครจะได้เสียเป็นเมียผัวกันอย่างไรกับว่าวนั้น
ถ้าน้องอยากให้พี่เป็นผัว น้องก็ไปเก็บเก็บเพชรจาก ยอดเขาพระสุเมรุตรงนู้นมาให้พี่
ว้าว
ย้าย
ได้ค่ะ ท่านพี่รออยู่ตรงนี้เลยค่ะมีน้องจะเอามาให้ ท่านพี่จะเอาแก้วหน้าม้าเป็นผัวไม่
ทำไม น้องช่างมันไปว่าแหม ทำไมหลอนคิ้วแก้วหน้าม้าไงชอบกล
เออไปเถอะ
ดีดีดี
ข้ามีนามว่าฤาษีข้าอยู่ป่าแห่งนี้มานานแสนนานใครที่ผ่านมาได้ข้าช่วยตลอดส่วนนี้ลูกน้องข้าชื่อนุ่ย
ท่านฉันเหมือนได้ยินคนร้องไห้แถวนี้นะ
ข้าว่าไม่ใช่คนร้องไห้หรอกข้าว่าควายของลูกมากกว่า
นี่มึงยิงกูทำไม
จะต้องบอกให้กูยิง
ข้าร้องเพลง
ข้าเราใจละกัน เจ้าเป็นไรมาถึงร้องไห้มาถึงนี่เลย
ฉันอกหักอ่ะที่ชายไม่รักเพราะหน้าตาฉันนั้นแบบนี้
เจ้าจะให้ข้าช่วยอะไรล่ะ
ฉันอยากกลายเป็นผู้หญิงที่สวยอ่ะท่านยุติธรรมได้ไหมคะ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 
จ้า
ผมพี่มาหรือเปล่าคะ
ใช่ เจ้าจะให้ข้าช่วยอะไร
ก็ฉันบอกไปแล้วไงว่าฉันจะกลายร่างเป็นผู้หญิงที่สวยสวยสวย
อืม
เออ
มามาคุยเรื่องของเรากันดีกว่ามา
ฉันละเหนื่อยใจกับพระฤาษีเหลือเกิน เริ่มเลยจ้า
เพียง
นี่ท่านอมขี้มาหรือไง อุ๊ยสวยจริงๆด้วยท่าน
เป็นไงข้าบอกแล้ว
อุ๊ยอมขี้มันจริงเหรอฉันก็นึกว่าคนอื่นพูดเล่น
เออ
ข้าไม่มีตังค์ซื้อยาสีฟันนี่
เออ
แต่ฉันอยากจะกลับเป็นแก้วหน้าม้าร่างเดิม
ว้าว
เหม็น
เร็วเร็ว
นี่ท่านจะไม่อยู่อมขี้หรอ
เออเขาใช้แปรงแล้วเขาใช้ยาลีแต่เขาขี้แปรง
แต่ฉันน่ะรู้แล้วแหละว่าท่านเก่งเอาเป็นเซ็งสุดยอดฉันอยากกลับเป็นแก้วหน้ามาร่างสวยท่านจะทำได้ไหม
อ่า
ฮะ อีกแล้วเหรอ
ใช่ค่ะ
อ๋อ
ฉันอยากกลับเป็นแก้วหน้ามาร่างเดิม
พ่อ ดูเหนื่อย
แล้วฉันจะชื่ออะไรดีล่ะ
ข้าว่าเจ้าชื่อคนดีไหม
แม่
เฮ้ย
แล้วข้าจะชื่ออะไรดีล่ะ
ข้าว่าเจ้าน่าจะชื่อมณีรัตนาดีไหม
บอกเลยค่ะ
แล้วเจ้าจะทำอะไรกับชีวิตเจ้าอีก
ทำให้ฉันไปหาผัวหล่อๆเลยค่ะ
โอเคได้เลย
ฉันขออนุญาตไปหาผัวก่อนนะคะ
โอเค
เหลือเวลาอีกหนึ่งนาที
เพราะว่าหนีอย่างนี้หนีพวกมันไม่ทันหรอก
ทำไงดีล่ะจ้าน้อง
ก็ขี่มอเตอร์ไซค์ไปไง
ไหนล่ะ
นั่นไง
รอแป๊บนึงเดี๋ยวหาลิ้นติดหน้ากันครับ เอาไหนๆก็ไหนๆแล้วกูจะไปกับพวกมันด้วยจะได้จบเร็วๆ
อ๋อพี่ขอโทษพี่กลัวน้องล้ม น้องน้องทำไมหัวใจรถรุ่นนี้มันเล็กจัง
นั่งมอไซค์
เก่าแล้วไง
อ๋อ ทำไมสีมันแปลกจัง
บอกว่ามันเก่าแล้ว
อ๋อ
ไปกันเถอะ
เหตุการณ์กำลังเข้มข้นเลยทีเดียวนะคะ จะเป็นเช่นไรนะคะ
เอ๊ะพวกนั้นไปไหนแล้วล่ะ
นู่นไงพี่แก เลยนะพี่ โอเค
น้องจ๊ะน้องจ๊ะ
ว่าไงคะ
ทำไมน้องสวยจังน้องมีผัวหรือยังจ๊ะ
ยังค่ะ ของขาดมาแล้ว
งั้นพี่ขอเป็นผัวน้องได้ไหม
ได้เลยค่ะ
น้องเรียกฤาษีแปลงร่าง น้อง ฤาษี ฤาษี
ฤาษีกำลังคันหัวอยู่ รีบเอาวิกออกฤาษีกำลังเกาหัวควักควัก แล้วเอาข้างหลังไปข้างหน้า แล้วเอาข้างหน้าไปไว้ข้างหลัง
เรียกสาธิดาด้วยเหรอ
ฉันอยากกลับเป็นแก้วหน้าม้าแล้วหนึ่งค่ะ
ได้เลย เพียงอ่ะ
ฉันจะ ฉันอยากจะบอกฉันจะไม่ใช้ไมค์ตัวนั้นเด็ดขาดเลย ไหนอะเอาปากใส่เข้าไปในไมค์ด้วยอะ
จะไม่พูดว่าราคาจริง ก็มาห้ามฉันสา ไอ้นี่
ถ้าพี่จะให้น้องอยู่ตรงไหนล่ะคะ ตรงนี้ ตรงนี้ หรือว่าตรงนี้ งั้นเรามากอดกันดีกว่าค่ะ
เฮ้ยหยุด
และแก้วหน้าม้ากับพระปิ่นทองได้แต่งงานกันอย่างมีความสุข และมีลูกด้วยกันสามสิบคน
อ่าตบปรบมือให้กับพระปิ่นทองที่มีความสามารถตบมือยอดเยี่ยมมากเลยชวนเอากลับเข้าที่เลยกลับเข้าที่เลย อ่ากลับเข้าที่เลย อ่าแล้วก็ยืนทำความเคารพกันที่ตัวเองนะ และอย่าลืมนะครับมาให้ข้อคิดอะไร